สวัสดีครับวันนี้ LG 47 ครับ อาการภาพเป็น ดังวิดีโอครับ ดูรุ่นนะครับ รุ่น LG 47 ครับ อ๋อไม่ใช่ 47 ครับ 42 นิ้วครับ LCD 42 นิ้วนะครับ LG นะครับ อาการเปิดมา ภาพ เป็นแบบนี้เลยครับปึ๊บ เราปิดนะครับ ปึ๊บ รีโมทฐานไม่ค่อยมีนะฮะ ปั๊บ ก็ปิดสวิตช์ได้เลย ลองดู เปิดสวิตช์ครับปึ๊บ โอเคครับอาการเป็นดังภาพครับไม่แสดงภาพ เบลอครับภาพเบลอ ภาพเบลอครับนะครับเบลอ ครับวันนี้เราจะมาทำการตรวจเช็คแก้ไขนะครับ ว่าเป็นที่บอร์ดหรือเป็นที่จอหรือเป็นที่ T-con นะครับเปิดหลังเครื่องมาครับรุ่นนี้มี T-con นะครับ นี่นะครับ T-con ครับหลังจากที่เราทำการ ตรวจเช็คนะครับนี่เราลอยแพออกครับลอยแพ เช็คจอครับว่าฝั่งไหนดีฝั่งไหนเสียครับลอยแพนะครับเจอแล้วครับ แล้วเราจะมาลอง เช็คสภาพจอดูครับว่า จอฝั่งไหนเราเสียครับโดยการลอยแพทีละข้างครับเปิดสวิตช์ปั๊บ นะครับดูภาพด้านหน้าครับ โอเคครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าฝั่งไหนเสียครับ ฝั่งขวามีปัญหาครับ ฝั่งขวามีปัญหาครับ เราก็ทำการ ตรวจเช็คซ่อมนะครับโอเคครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวผม อัดวิดีโอให้ดูนะครับสวัสดีครับ หลังจากที่เราทำการตรวจเช็คซ่อมไปนะครับ เราก็จะทำการทดสอบนะครับ ก็น่าจะมีปัญหาตรง T-con นะครับเราทำการ ซ่อมแล้วนะครับตอนนี้เรามาดู ภาพกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงครับไปครับ อ๋อโอเคครับขึ้นมาแล้วครับ โอเคครับภาพสวยครับภาพสวยเหมือนเดิมครับ นะครับ ฝั่งที่มีปัญหานะครับก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยครับไม่ต้องเสียจอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูภาพ 4K กันนะครับ โอเค ปึ๊บ โอเค โอเคดูได้ต่อครับภาพสวยเหมือนเดิมครับปิดการครับ